อะไรอ่ะ
ทองค่ะผู้จัดการ ฉันได้ทองค่ะ
ยินดีด้วยนะคะคุณหยก คุณได้ทองสามบาทค่ะ
ขอบคุณค่ะ หยกสัญญานะคะ ว่าหยกจะตั้งใจทำงานให้ดีที่สุดเลยค่ะ
ทุกคนเรียงตามอายุงานเข้ามาลุ้นรางวัลได้เลยนะคะ
ค่ะ ฉันได้สร้อยเพชรค่ะ
ดีใจด้วยนะคะคุณไม้
ขอบคุณนะคะ
ดึงเลยค่ะคุณไอซ์
ค่ะ หนูได้สองหมื่นค่ะ
โหย ได้เยอะจังเลยอ่ะ จะใช้หมดไหมล่ะเนี่ย
ถ้าใช้ไม่หมดเอามาแบ่งให้พวกฉันได้นะ
นี่ค่ะ เงิน สองหมื่น บาทของคุณไอซ์
ขอบคุณนะคะ
อุ๊ย ตอนนี้รางวัลหมดแล้ว เธอคงจะอดได้แล้วละวะ
น่าสงสารจังเลยอ่ะ แต่ไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวฉันจะใช้เงินเผื่อเธอเอง
ตอนนี้รางวัลหมดแล้ว ฉันขอให้เป็นแตงโมลูกนี้แทนแล้วกันนะคะ
ได้เลยค่ะ ผู้จัดการให้อะไร ฉันก็ยินดีรับไว้ทั้งนั้นแหละค่ะ
ดูสิทำมาเป็นโลกสวย ในใจคงกำลังร้องไห้อยู่แน่ๆ
สมน้ำหน้า
ไม่เป็นไรนะว่า ฉันเชื่อว่าคนเก่งๆอย่างแก สักวันโชคจะต้องเข้าข้าง
ไปกันเถอะไมค์เราไปใช้เงินกันดีกว่า ปล่อยให้คนแถวนี้เขานั่งกินแตงโมไป
อืม ไป หลบหลบหลบ
ลาพักร้อน สามร้อยหกสิบห้า วัน
ใช่ค่ะ
นี่มันอะไรกันคะผู้จัดการ ทำไมยายวาได้ลาพักร้อนตั้งสามร้อยหกสิบห้าวัน
นั่นน่ะสิคะ แล้วกระดาษใบนั้นมันไปอยู่ในแตงโมได้ยังไง
สวัสดีทุกคน เราชื่อวานะ เพิ่งมาทำงานวันนี้เป็นวันแรก ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะ
ฉันชื่อไอซ์นะ ยินดีที่ได้รู้จัก ไม่ต้องไปสนใจสองคนนั้นหรอก มานี่ มานั่งนี่ มามาเดี๋ยวฉันสอนงานให้ แค่นี้เอง อันนี้เป็น
เที่ยงแล้วอะหยก
จริงด้วย นี่ยายเด็กใหม่
คะ
ไปซื้อข้าวให้พวกฉันหน่อยสิ
เออ
นี่พวกแกจะใช้ว่าเขาทำไม มือเท้าตัวเองก็มีครบ ก็ออกไปซื้อเองสิ
ก็พวกฉันขี้เกียจเดินอะแกจะทำไม
หืม พวกแกนี่มัน
พอพอพอ อย่าทะเลาะกันเลยนะ อยากกินอะไรกันล่ะ เดี๋ยวฉันไปซื้อให้เอง
ฉันเอาข้าวมันไก่ ไก่ต้มนะ ไม่เอาหนัง แล้วเนื้อไก่ก็ต้องเด้ง ไม่เหี่ยว อย่าลืมน้ำซุปด้วยล่ะ
ส่วนฉัน ฉันเอาข้าวขาหมู หนังเยอะๆ ราดน้ำน้อยๆ เอาน้ำจิ้มมาด้วยล่ะ
สั่งขนาดนี้เดินไปซื้อเองเลยไหม คนเขาอุตส่าห์มีน้ำใจยังจะมาเรื่องมากอีก
ไม่เป็นไร ฉันจำได้ เธอละไอซ์เอาอะไรหรือเปล่า
ไม่เป็นไร เดี๋ยวฉันไปซื้อเอง พอดีไม่ได้แขนขาอ่อนแรงเหมือนคนแถวนี้
ได้ งั้นเดี๋ยวฉันออกไปซื้อก่อนนะ สวัสดีค่ะผู้จัดการ
ไม่เลิกงานแล้วไปกันเถอะกลับบ้านกัน
ไปว่างั้นเราก็กลับกันบ้างเหอะ
เธอกลับไปก่อนเลยไอ้ ฉันยังทำงานไม่เสร็จน่ะ
เอ้า เมื่อกี้ฉันก็เห็นแกเอางานไปส่งผู้จัดการแล้วนี่ก็นึกว่าเสร็จแล้วซะอีก
อ๋อ ของฉันน่ะเสร็จแล้ว อันนี้ของหยกกับไม้น่ะ เขาฝากฉันทำต่อ บอกว่ามีธุระต้องรีบไป
ฮะสองคนนั้นอีกแล้วเหรอ นี่แกกำลังโดนหลอกใช้นะเนี่ยรู้ตัวหรือเปล่า
ไม่หรอกมั้ง พวกเขาอาจจะติดธุระจริงๆก็ได้ แล้วอีกอย่างฉันก็ว่างอยู่ด้วย
โอ้ย แกนะแกไม่ทันคนเอาซะเลยนะเนี่ย
ช่างเถอะไอ้
นี่ ผู้จัดการรู้มาตลอดเลยเหรอคะ
ก็ใช่นะสิ พวกเธอคิดว่าทำลับหลังฉัน แล้วฉันจะไม่รู้ไม่เห็นหรือยังไง การทำงานน่ะ แต่ละคนต้องรับผิดชอบหน้าที่ของตัวเองให้ดี และที่สำคัญต้องไม่เอาเปรียบเพื่อนร่วมงาน ด้วยการปัดความรับผิดชอบให้คนอื่นแบบนี้
ขอโทษค่ะผู้จัดการ เราแค่อยากให้วาเขาเป็นงานเร็วๆอะค่ะ
พวกแกขี้เกียจละสิไม่ว่าพวกแกรู้ไหมว่าวามันต้องทำงานแทนพวกแกจนแทบไม่ได้พักไหนจะต้องไปซื้อข้าวให้พวกแกกินทั้งๆที่ไม่ใช่หน้าที่ แล้วยังจะมีหน้ามาบอกว่าอยากสอนงานให้วาอีกเหรอ
อย่าให้ฉันรู้นะคะ ว่าพวกคุณเอาเปรียบเพื่อนร่วมงานแบบนี้อีก ไม่อย่างนั้นรอบหน้าฉันไม่ใจดีแบบนี้แน่
ค่ะค่ะพวกเราจะไม่ทำอีกแล้วค่ะ
ใช่ค่ะ พวกเราจะทำตัวให้ดี ไม่ให้เป็นปัญหาอีกแน่นอนค่ะ
นอกจากรางวัลลาพักร้อนแล้ว ฉันยังมีสิ่งนี้ให้ด้วยนะคะ
ทั้งหมดนี่ของฉันเหรอคะ
ใช่ค่ะ นี่เป็นการตอบแทนที่คุณวาทำงานให้บริษัทเราได้เป็นอย่างดี รางวัลนี้เหมาะสมกับคุณวาแล้วค่ะ
ขอบคุณมากนะคะ
ฉันดีใจด้วยนะว่า
ขอบคุณนะ
โถ รู้งี้ฉันตั้งใจทำงานแบบยายวาบ้างก็ดี ดูสิ ได้รางวัลคุ้มเลย
ทั้งเงินทั้งวันพักผ่อน ฉันอยากได้บ้างอ่ะ
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ยิ้มให้ฉันอีกทีถ้าไม่มีใคร ยิ้มให้ฉันอีกที